สบายดีท่านผู้ชม เนาะ ตอนนี้ข้าเจ้ามายืนอยู่ ถนนสารสินเนาะ สารสิน เนาะเมื่อใดข้าพเจ้ามา สวนลุมพินีเนาะมื้อนี้มื้อเช้าๆเวลา เจ็ดโมงเช้านี่แหละ อันน่ะมาสวนลุมพินีนี่ ละแม่นข้าพเจ้าก็ บ่ข้ามผ่านก็ว่าแม่นแหละ เนาะ ร้านอาหารขาประจำก็ว่าแม่นแหละถ้าเราได้มาเนาะ ก็ต้องได้มา แวะกิน เนาะ ขาประจำเนาะอาหาร อยู่ข้าง อ่า สวนลุมพินีข้างหัวสวนลุมพินีเฮานี่แหละ ข้าเจ้ามาสุดปีกายนี่ละแม่นว่าก็ ก็บ่มีห้านหลายเนาะ แต่ว่ามาสุดนี้คือว่ามีห้านหลายห้านเนาะ ห้านเจ้าเดิมนี่ ยังบ่ฮู้เป็นห้านใดสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง เนาะบรรยากาศ เนาะอาหารขาประจำของข้าพเจ้า เนาะ เพราะว่าเพิ่นมีการออกลง YouTube โซเชียลนี่ หลายครั้งหลายคราว เนาะก็โด่งดังไป เนาะบ่แม่นว่าโด่งดังนั่นแหละ โด่งดังไปทั่วโลกพู้นแหละเนาะท่านผู้ชมเด้ อืมเพราะว่าเป็น ลักษณะคล้ายๆกับอ่า บุฟเฟ่ต์บ่อย่างนี้แหละ แต่ราคาเดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดแล้วเนาะ อืม หรือว่าอาหารตามสั่งก็แล้วแต่ใส่กล่องใส่หยังก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ มันก็มีโอ้อาหาร หลายๆอย่าง เนาะเป็นตาแซ่บเนาะ นี่เด้ เนาะเฮาสิพาไปเบิ่ง ต่อๆไปพุ่นแหละ เนาะเป็นแนวใดล่ะ อันนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ข้างหัวสวนลุมพินีเด้อท่านผู้ชมเด้อ แม่นร้านอาหารขาประจำ ยังบ่จื่อเพิ่น ขาประจำเคยมากินน้ำเพิ่นเรื่อยๆเนาะก็บ่เรื่อยดอกมา เทื่อหนึ่งก็ได้กินเทื่อหนึ่งเท่านั้นแหละ อันนั้นมาสองเทื่อก็ได้กินสองเทื่อ เทื่อที่สองเทื่อที่สามไปหั่นแหละ มีหลายร้านแล้วเนาะ โอ้ นี่แหละคือที่เป็นตัวนี้แหละเพิ่นว่าบุฟเฟ่ต์ห้า เพิ่นเขียนว่าห้าสิบบาทแล้วแต่ก่อนเท่าใดนี่แหละห้าสิบบาทก็เป็นแต่กินเด้อท่านผู้ชม เป็นบุฟเฟ่ขาประจำแซ่บนี่สละเงินก่อน สละเงินแล้ว อยากได้หยังก็ไปตักเอาโลดบัดนี้นะเพิ่นว่าหั่น เจ้าของเพิ่นก็ใจดี เนาะ ได้เท่าไหร่ก็ตักเอาโลด นี่ เป็นตาแซ่บเป็นน่ากิน ถือว่า ร้านอาหารเพิ่นนี่โด่งดังไป ฮอดอเมริกาพุ่นเด้เพราะว่า อันนี้แบบชาว อันนั้นเฮาชน ชนชั้นเนาะ อันนั้น ชนชั้นกลางและชนชั้นลุ่มเนาะ ก็แม่นว่ามาแต่อเมริกาเขาก็ได้พา หมู่พาเพื่อนมามากินถือว่าเป็น เนาะสัญลักษณ์แบบ แบบพิเศษพิเศษก็ว่าแม่นแบบสบายสบาย เนาะช่วงโควิดหั่น ปีกายนี้เนาะเพิ่นก็ยังขาย ก็ยังในช่วงโควิดอยู่เนาะ กายปีก่อนพุ่นแหละ ปีก่อนแม่นล่ะ ก็เพิ่นก็ยังขายผู้เดียวผู้อื่นก็บ่มีบ่ขาย บ่มีกายเนาะต้นปีกายนี้ว่าแม่นล่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ สิลองคำถามเพิ่น อ้าว ขอ ขอโทษถามนี่เนาะ ผมก็เป็น อันเคยมา พูดละมาแต่ฟังสปป.ลาวพูดแหละ ก็เคยมากินเรื่อยอยู่ถ้าว่า ห้าสิบบาทนี่กินได้ กินได้จักอย่าง
กินได้เบิดนะครับ
บ่ทุกอย่างตักใส่จานโลดบ่
จ้า ตักโลดอ่ะ
เห็นบ่เพิ่นว่าว่า ห้าสิบบาทนี่กินได้ทุกอย่างตักใส่จานตักได้ครั้งเดียวเห็นบ่
โอ้ยหลายหลายครั้งก็ได้ยันอิ่มมาค่รับ
แน เพิ่นว่าหลายครั้งก็ได้เด้ท่านผู้ชมแม่นบ่จึงค่อยว่า มันบุฟเฟ่ต์เด้
จ้าบุฟเฟ่ต์ครับ
บ่อิ่มมาตักอีกเพิ่นบ่ได้ว่า
ครับ
เพิ่นบ่ได้หวง เพิ่นบ่ได้หวงเพิ่นให้กินโลด เนาะห้าสิบบาทเด้อท่านผู้ชมเด้อเด้ห้าสิบบาท อาหารการกินเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ๆเรื่อยๆสดๆ พอเป็นซุปนี่เด้เขาก็ตักใส่ ถ้วยได้บ่โอเคบ่เพิ่นว่า ได้ เนาะ เพิ่นว่า ถือว่าเพิ่น เป็นคนใจดีก็ว่าแม่นล่ะนี่จ้ะ เจ้าของร้านเพิ่นเป็นคนใจดีเพิ่นว่าอยากกินเท่าใดมากินโลดเพิ่นว่า ห้าสิบบาทเท่านั้นเพิ่นว่าหั่นนะ นี่ล่ะจึงค่อยว่าเป็น อันร้านอาหารที่ว่าข้าพเจ้าก็ได้มา มา มาร้านเพิ่นนี่หลายเทื่ออยู่หั่นนะ มาเท่าใดก็มานั่งกินนั่นแหละถือว่า ถ้าที่ว่าตามมัน อันสื่อโซเชียลเพิ่นเขียนมาเขาเจ้าก็นำมาคือกัน หลายครั้ง เนาะ อันนี้ตอนช่วงโควิดท่านเขาเจ้าก็ ปีกายนี่แหละ ปีกายนี่อาจจะเป็นโควิด เนาะ โควิดซาไปแล้วเขาเจ้าก็ได้มาเพิ่นก็ขายเพิ่นก็ว่ากินได้ตามสบายความเว้าเดิมเพิ่นนั่นแหละ แต่ว่าอยากกินก็มากิน ตักเอาเท่าใดก็ได้จานหนึ่งเพิ่นว่า คนผู้หนึ่งมันห้าสิบบาท แม่นว่า ให้ตักเอาโลดตามสบายอาหารการกินเพิ่น อาหารการกินเพิ่นโอ้มีแต่แนวแซ่บๆ เพิ่นเฮ็ดแต่เช้าเด้นี่แต่ เดี๋ยวนี้เจ็ดโมงครึ่งเพิ่นขาย เฮียขาย เริ่มขายกี่โมง
ไปตั้งแต่หกโมงเช้าครับเย็นบ่ายสามโมงครับ
โอ้หกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงโอ้เยี่ยม แต่หกโมงเช้าถึงสามโมงแลงเด้อ
อ่า
มาแต่เช้าๆมาออกกำลังกายอยู่สวนลุมพินีล่ะ เนาะออกหลายแล้วเขาก็ ก็มานั่ง กินก็ได้เนาะแล้วจึงค่อยไปเวียกไปงานไปทำงานเนาะนี่ล่ะเพิ่นว่า ชีวิตอันหนึ่งของ ชาวกรุงเทพมหานคร อยู่ข้างหัว
แต่ละจ้า
สวน ลุมพินีเฮานี่แหละเห็นบ่คนก็กินหลาย เนาะ หลายตลอด นี่ ส่วนหลายเขาเจ้าค่อยสิ กินเนาะถ่ายขอถ่ายคลิปเพิ่นก่อน แล้วก็สิ อันเนี่ยเพิ่นก็มีให้ถ้วยบวงสวงสาม สะอาดสะอ้างตลอดข้าวก็โอ้ข้าวงามๆ ขาวงามเนาะ อาหารเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ๆร้อนๆเพิ่นเริ่มขายตั้งแต่หกโมงเช้าพุ่นใด หกโมงเช้าจนฮอดสามโมงแลงที่ว่าหั่นน่ะ นี่น่ะเห็นบ่ ลูกค้าก็ทยอยกันมาบ่ขาดสายเนาะยาม ยาม ยาม อันนั้น บ่ายๆแด่นี่โอ้ยแน่นบ่มีฮอดตังที่โต๊ะตังที่นั่งพุ่นแหละเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ นี่นะ อ่าเบิ่งไปเบิ่งไปนี่ท่านผู้ชม ข้าเจ้าขออนุญาตลงคลิปใส่ถ่ายเอาคลิปก่อน ถ่ายแล้วข้าเจ้าจึงค่อยสิ ไปนั่ง อันนั้นกินเนาะ อันนี้แม่นอยู่ถนนสารสินเนาะ นี่ละข้าเจ้าลงมาจากอัน ลงมาจากอันน่ะสกายวอล์กที่ว่า มาแต่อันสวนเบญจกิติเนาะ มามามาแล้วก็มาลง อันนั้นสวนลุมพินี ลุมพินีแล้วก็ย่างเลาะตาม หัว อันน่ะหัวสวนลุมพินี เนาะ ที่ว่าติดถนน สารสินนี้ แล้วก็บ่พออัน ร้อยเมตรก็ฮอดก็เจอเนาะ เจอห้านเพิ่นโลด ห้านเพิ่นนี่จะกี้มีของเพิ่นบนเดียวแล้วมันซอกง่าย คันมาห้านเพิ่นนี่ให้ไอ้จื้อได้ว่าเพิ่นจะเขียนมาบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ห้าสิบบาทนี่แหละแล้วแม่นห้านเพิ่นโลดแหละ ห้านอื่นอาจจะเป็นตามซอกตามสั่งไปแล้วแต่ แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่อัธยาศัยของผู้คนที่ว่า ลูกค้าเคย มากินเนาะ ส่วนข้าพเจ้าก็แม่นลึงเคยมากินบุฟเฟ่เพิ่นนี่แหละห้าสิบบาท นี่แหละ ท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ผู้คนก็ ข้าพเจ้ายืนอยู่นี่ก็มีหลายคนเพิ่นได้มา มานั่งกินนี่นะ ตลอดเห็นบ่ รถก็มา อันน่ะสามารถมาจอดได้ชั่วคราว เนาะแล้วก็นั่งกินรถ จอดชั่วคราวหมายถึงว่าจอด จอดแบบต้องได้ไฟใส่ไฟอัน เนาะ เตือนเตือนไว้แด่เพราะว่า เพิ่นก็สิแม่นห้ามให้จอดหั่นแหละแต่เฮาจอดชั่วคราวกินข้าวกินอาหารซื่อๆมันได้อยู่เนาะ เด้เพิ่นก็มีคนจอดหลาย เรื่องนี้ก็มีคนจอดหลาย คันบ่สะดวกกับเข้าไปจอดอยู่ในสวนลุมพินีเพิ่นก็ได้ แล้วค่อยย่างออกมาแต่ว่าย่างตามออก ต่างออกกำลังกายล่ะก็ย่างมา แล้วก็มา รับประทานอาหารได้ เนาะห้าสิบบาทบุฟเฟ่ห้าสิบบาท อ่าสุดท้ายข้าเจ้าก็สิยุติคลิปไว้เท่านี้เนาะโชคดีโชคดีหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ